นี่ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่การคาดการณ์ และไม่ใช่บทวิเคราะห์ที่เกินจริง แต่นี่คือสัญญาณเตือนภัย ระดับสูงสุด ที่กำลังบอกเราว่า โลกที่เราเคยรู้จักมาทั้งชีวิตกำลังจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ลองจินตนาการดูนะครับว่า จู่ๆพี่ใหญ่ของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ตัดสินใจทุบโต๊ะเจรจา แล้วประกาศกร้าวว่าจะถอนตัวออกจาก 66 องค์กรระหว่างประเทศ ย้ำนะครับว่า 66 องค์กร ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสอง แต่เป็นการถอนรากถอนโคน ระบบความร่วมมือที่มนุษยชาติ ใช้เวลาสร้างมานานเกือบศตวรรษคำสั่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเงียบๆ แต่มันเหมือนแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทุกมุมโลก จากนิวยอร์กถึงกรุงเจนีวา และแน่นอนว่าแรงกระเพื่อมนี้กำลังจะพัดมาถึงหน้าประตูบ้านของคุณที่ประเทศไทย หลายคนอาจจะคิดว่า มันก็แค่เรื่องการเมืองไกลตัว สหรัฐจะอยู่หรือจะไป มันเกี่ยวอะไรกับเงินในกระเป๋าเรา เกี่ยวอะไรกับอากาศที่เราหายใจ หรือความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ผมขอบอกตรงนี้เลยว่า เกี่ยวแบบเต็มๆ และอาจจะมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำ เพราะการที่มหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก เลือกที่จะหันหลังให้กับกติกาโลก มันคือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ ยุคที่ไม่มีใครเกรงใจใคร ยุคที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กได้อย่างเสรี และยุคที่ความวุ่นวายอาจกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ที่เราต้องเจอ วันนี้ผมจะไม่แค่อ่านข่าวให้ฟัง แต่ผมจะพาคุณไปแกะรอยเบื้องลึกเบื้องหลัง ว่าทำไมสหรัฐถึงกล้าเดิมพันด้วยอนาคตของตัวเอง และทำไมเลข 66 นี้ ถึงอาจเป็นรหัสลับที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเราทุกคนไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ อาจทำให้คุณมองโลกใบเดิม ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปตื่นตระหนกกันจนเกินเหตุ เรามาดึงสติแล้วกางเอกสารดูข้อเท็จจริงกันให้ชัดๆก่อน ตัวเลข 66 องค์กรที่ว่านี้ไม่ใช่ตัวเลขที่สุ่มขึ้นมาเล่นๆ แต่มันถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในคำสั่งฝ่ายบริหาร และเมื่อเราลองสแกนดูรายชื่อทั้งหมด เราจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า นี่ไม่ใช่การตัดหางปล่อยวัดองค์กรเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่มันคือการรื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานของโลกใบนี้เลยทีเดียว โดยบัญชีดำนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ ที่ครอบคลุมแทบทุกมิติของการใช้ชีวิตบนโลก กลุ่มแรกคือ 31 องค์กรที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของสหประชาชาติ หรืออัน และกลุ่มที่ 2 คืออีก 35 องค์กรอิสระที่อยู่นอกระบบ อัน เรามาเจาะลึกกันที่กลุ่มแรกก่อน เพราะนี่คือกลุ่มที่ส่งผลกระทบในวงกว้างที่สุด ลองนึกภาพตามนะครับ สหรัฐกำลังจะตัดท่อน้ำเลี้ยง ออกจากองค์กรที่ดูแลเรื่องความเป็นความตายของมนุษย์โดยตรง รายชื่อที่โดดเด่นและน่ากังวลที่สุด หนีไม่พ้นองค์การอนามัยโลก หรือ WHO ซึ่งเป็นปราการด่านแรกในการรับมือกับโรคระบาดใหม่ๆ การที่สหรัฐถอนตัว ไม่ได้หมายความว่าหมอจะหยุดทำงาน แต่มันหมายถึงเงินทุนวิจัย และระบบเฝ้าระวังไวรัสทั่วโลกจะอ่อนแอแรงทันที นอกจากนี้ยังรวมไปถึงองค์การยูเนสโก ที่ดูแลมรดกโลกและการศึกษา คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ซึ่งเป็นเวทีหลักในการตรวจสอบการกดขี่ข่มเหงผู้คน และที่สำคัญที่สุด คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศ หรือ UNFCCC ซึ่งเปรียบเสมือนกรรมการห้ามมวยที่คอยบังคับให้ประเทศต่างๆ ลดการปล่อยก๊าซพิษ ทีนี้ข้ามมาดูอีก 35 องค์กรนอกระบบ UN กันบ้าง หลายคนอาจมองข้ามกลุ่มนี้ แต่จริงๆ แล้วนี่คือ มันสมองของโลกครับ กลุ่มนี้รวมไปถึงคณะทำงานด้านวิทยาศาสตร์ระดับสูง องค์กรกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ และสถาบันวิจัยที่คอยป้อนข้อมูลสำคัญให้กับรัฐบาลทั่วโลก การที่สหรัฐเดินออกจากกลุ่มนี้ เท่ากับว่าสหรัฐกำลังปิดหูปิดตาตัวเองจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และเลือกที่จะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเพียงฝ่ายเดียว สิ่งที่คุณต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่าแค่ชื่อองค์กร คือเรื่องของเม็ดเงิน ครับ ต้องยอมรับความจริงว่า สหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นแค่สมาชิกธรรมดาที่มานั่งประชุมเฉยๆ แต่เป็นนายทุนรายใหญ่ที่สุด ที่แบกรับค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเกือบ 20 ถึง 30% ของงบประมาณทั้งหมดในองค์กรเหล่านี้ ดังนั้น การถอนตัวครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการประท้วงทางการทูต แต่มันคือการดึงปลั๊กไฟออกจากเครื่องช่วยหายใจของระบบโลก โครงการช่วยชีวิตเด็กๆ ในพื้นที่สงคราม โครงการวิจัยวัคซีนใหม่ๆ หรือแม้แต่ระบบเตือนภัยภัยพิบัติ อาจจะต้องหยุดชะงักทันที หรือถึงขั้นล่มสลาย เพราะขาดสภาพคล่องทางการเงิน และนี่คือความจริงที่น่ากลัวกว่าการเมือง เพราะมันคือเรื่องของชีวิตคนจริง ๆ ที่กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายครับ เมื่อเราเห็นภาพความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแล้ว คำถามสำคัญที่ต้องเจาะให้ลึกถึงแก่นก็คือ ทำไมมหาอำนาจที่เคยเป็นคนเขียนกฎกติกา โลกขึ้นมาเองกับมือ ถึงเลือกที่จะฉีกกฎเหล่านั้นทิ้งอย่างไม่ใยดี หลายคนอาจมองว่า นี่เป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ หรือความบ้าบิ่นของผู้นำบางคน แต่ผมอยากให้คุณมองข้ามภาพลักษณ์ภายนอกเหล่านั้นไป แล้วโฟกัสที่ วิธีคิด หรืออุดมการณ์เบื้องหลังที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจนี้ครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่ถูกวางหมากมาอย่างดีภายใต้แนวคิด อเมริกาต้องมาก่อน หรือ America First เหตุผลแรก และเป็นเหตุผลที่ทรงพลังที่สุดในสายตาของผู้สนับสนุน คือเรื่องของอธิปไตย ครับ ฝ่ายบริหารชุดนี้มองว่า องค์กรระหว่างประเทศเหล่านี้ กลายเป็นเครื่องมือที่มาจำกัด เสรีภาพของสหรัฐ กลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดไม่ให้สหรัฐทำอะไรตามใจชอบ ลองคิดดูนะครับ สหรัฐเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่กลับต้องมานั่งฟังคำสั่ง หรือมติจากประเทศเล็กๆ ที่แทบไม่มีบทบาทในเวทีโลกสำหรับพวกเขาแล้ว นี่คือเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ มันคือการถูกแทรกแซงกิจการภายในภายใต้หน้ากากของคำว่า ความร่วมมือ เหตุผลต่อมา คือความรู้สึกที่ว่า เรากำลังถูกเอาเปรียบ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา สหรัฐถูกมองว่าเป็น กระเป๋าเงินของโลก จ่ายเงินสมทบมากที่สุด แบกรับภาระมากที่สุด แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมา กลับไม่คุ้มค่าในสายตานักธุรกิจ รัฐบาลชุดนี้มองว่า เงินภาษีของคนอเมริกัน ควรถูกใช้เพื่อสร้างงาน สร้างถนน สร้างโรงเรียนในอเมริกา ไม่ใช่เอาไปละลายในแม่น้ำกับระบบราชการของ UN ที่ทั้งอุ้ยอ้าย ล่าช้า และตรวจสอบยาก หรือบางครั้งก็เอาไปช่วยประเทศที่เป็นศัตรูกับสหรัฐด้วยซ้ำ และเหตุผลลึกๆที่ซ่อนอยู่ คือการเปลี่ยนรูปแบบเกมการทูตครับ จากเดิมที่โลกใช้ระบบพหุภาคี คือหลายประเทศมานั่งคุยกันที่โต๊ะกลม ซึ่งสหรัฐมองว่าเสียเปรียบ เพราะต้องฟังเสียงส่วนมาก ตอนนี้สหรัฐต้องการเปลี่ยนไปใช้ระบบ ทวิภาคี หรือการเจรจาแบบตัวต่อตัว คุณลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าช้างสารต้องไปเจรจากับมดทั้งรัง ช้างอาจจะรำคาญ แต่ถ้าช้างจับมดมาคุยทีละตัว อำนาจการต่อรองของช้างจะมหาศาลขนาดไหน นี่แหละครับคือสิ่งที่สหรัฐต้องการ พวกเขาต้องการใช้ขนาดเศรษฐกิจ และแสนยานุภาพทางทหาร มาเป็นข้อต่อรองโดยตรงกับแต่ละประเทศ โดยไม่ต้องมีกรรมการกลางมาคอยเป่านกหวีดห้าม นี่คือความเห็นแก่ตัวในสายตาชาวโลก แต่ในมุมมองของพวกเขา นี่คือความฉลาดในการรักษาผลประโยชน์ของชาติแบบสุดโต่ง และพวกเขาก็ไม่แคร์ด้วยว่าใครจะมองว่าใจดำ เพราะสำหรับเกมนี้ ผู้ชนะคือผู้ที่กุมอำนาจ ไม่ใช่ผู้ที่ทำตัวเป็นคนดีครับ เมื่อโดมิโนตัวแรกที่ชื่อว่า สหรัฐอเมริกาล้มลง เชื่อผมเถอะครับว่า มันจะไม่ได้จบแค่เสียงดังโครมครามที่ทำเนียบขาว แต่มันจะส่งแรงกระแทกเป็นลูกโซ่ที่น่าสะพรึงกลัว และคนที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดสำหรับความเสียหายนี้ อาจไม่ใช่รัฐบาล แต่คือพวกเราทุกคนที่นั่งดูคลิปนี้อยู่ ผลกระทบด่านแรกที่จะพุ่งเข้าใส่เราอย่างจัง คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศ หรือ climate change ครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ในวันที่โลกกำลังเดือดพล่าน น้ำแข็งขั้วโลกละลาย และภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรงขึ้นทุกปี ประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่อันดับต้นๆของโลก กลับเดินออกจากวงเจรจา แล้วบอกว่า ฉันไม่เล่นตามกติกานี้แล้ว สิ่งที่ตามมาคือ ภาวะสุญญากาศทางความรับผิดชอบ ครับ เมื่อพี่ใหญ่ไม่ทำตามกฎ ประเทศอื่นๆ ก็จะเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วเราจะยอมเสียสละไปทำไม สุดท้าย มาตรการลดโลกร้อนจะกลายเป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึก ผลกรรมจะตกอยู่ที่ใครครับ ก็ตกอยู่ที่เกษตรกรไทย ที่ต้องเจอกับภัยแล้งซ้ำซาก ตกอยู่ที่คนกรุงเทพที่ต้องสูดฝุ่น PM 2 5 และตกอยู่ที่ราคาอาหารในตลาดที่พุ่งสูงขึ้น เพราะผลผลิตเสียหาย นี่คือผลกระทบทางตรงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ด่านต่อมา คือ หายนะทางมนุษยธรรม ที่อาจดูไกลตัว แต่ใกล้กว่าที่คิด สหรัฐคือผู้บริจาครายใหญ่ที่สุด ให้กับโครงการอาหารโลก และกองทุนวัคซีนต่างๆ เมื่อเงินก้อนยักษ์นี้หายวับไปกับตา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ค่ายผู้อพยพจะขาดแคลนอาหาร ยารักษาโรคจะขาดแคลนในประเทศยากจน คุณอาจจะคิดว่า ช่างหัวมันสิ ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ช้าก่อนครับ โรคระบาดไม่เคยพกพาสปอร์ต มันไม่รู้เขตแดนประเทศ ถ้าการเฝ้าระวังโรคในแอฟริกาหรือเอเชียใต้ล่มสลาย เพราะขาดเงินทุน เชื้อไวรัสตัวใหม่ ก็สามารถบินข้ามทวีปมาเคาะประตูบ้านคุณได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง เหมือนที่เราเคยเจอมาแล้ว และด่านสุดท้ายที่เจ็บปวดที่สุด คือ ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ ระบบการค้าโลกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันดำเนินไปได้เพราะมี กติกากลาง ที่สหรัฐเคยช่วยค้ำจุนไว้ แต่เมื่อผู้คุมกฎหายไป โลกการค้าจะกลายเป็นป่าดงดิบครับ ใครมีอำนาจมากกว่าก็ข่มเหงคนอื่นได้ กฎหมายลิขสิทธิ์อาจถูกละเมิด มาตรฐานความปลอดภัยอาจถูกเพิกเฉย และห่วงโซ่อุปทานการผลิตจะสะดุดหยุดลง สำหรับประเทศเล็กๆ ที่พึ่งพาการส่งออกอย่างไทย นี่คือฝันร้ายครับ เพราะเราไม่มีอำนาจต่อรองมากพอที่จะไปงัดข้อกับมหาอำนาจโดยตรง เราต้องการกติกาสากลมาคุ้มครอง แต่เมื่อเกราะป้องกันนี้หายไป เราก็เหมือนเรือเล็กที่ต้องลอยลำอยู่กลางพายุ โดยไม่มีเข็มทิศ และไม่มีใครช่วยดึงสมอ สรุปสั้นๆ ตรงนี้เลยว่า การถอนตัวของสหรัฐไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดงบประมาณ แต่มันคือการลอยแพปัญหาโลก และปล่อยให้พวกเราต้องเผชิญชะตากรรมตามยถากรรม ในวันที่โลกต้องการความสามัคคีมากที่สุดครับ ในโลกของรัฐศาสตร์ มีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่โหดร้ายเสมอ นั่นคืออำนาจไม่เคยเว้นที่ว่าง เมื่อมีใครสักคนลุกจากเก้าอี้หัวโต๊ะ ก็จะมีคนใหม่พร้อมเสียบแทนทันที และการที่สหรัฐอเมริกาเลือกที่จะเดินออกจากเวทีโลก มันก็เปรียบเสมือนการปูพรมแดงเชิญให้คู่แข่งหมายเลขหนึ่งอย่าง จีน เดินเข้ามาสวมบทบาทผู้นำแทนอย่างสง่างาม ต้องบอกว่า จีน รอจังหวะนี้มานานแล้วครับ ในขณะที่สหรัฐกำลังวุ่นวายกับการตัดงบและถอนตัว จีนกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม คือการอัดฉีดเงินมหาศาลเข้าไปในองค์กรระหว่างประเทศ ส่งคนของตัวเองเข้าไปนั่งในตำแหน่งสำคัญซ้ำและขยายอิทธิผ่านโครงการแถบและเส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative ไปทั่วโลก สิ่งที่น่ากลัวสำหรับชาติตะวันตก ไม่ใช่แค่การที่จีนรวยขึ้น แต่คือการที่จีนกำลังจะเขียนกติกาโลกใหม่ครับ เมื่อสหรัฐไม่อยู่ขวางทาง จีนก็มีโอกาสที่จะกำหนดนิยามใหม่ของคำว่า สิทธิมนุษยชน หรือเสรีภาพทางอินเทอร์เน็ต ในแบบที่เข้าข้างตัวเองได้ง่ายขึ้น โลกกำลังจะเปลี่ยนผ่านจากยุคขั้วเดียวที่มีสหรัฐเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้คุมทุกอย่าง ไปสู่ยุค หลายขั้วอำนาจ ที่มหาอำนาจต่างชิงไหวชิงพริบกัน หรือเผลอๆอาจจะเป็นยุค ไร้ขั้วที่เต็มไปด้วยความโกลาหล สถานการณ์นี้ไม่ได้ทำให้แค่ศัตรูของสหรัฐยิ้มได้นะครับ แต่มันทำให้เพื่อนรักของสหรัฐต้องนอนผวา พันธมิตรเก่าแก่อย่าง สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้กำลังตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ประเทศเหล่านี้ยอมเดินตามหลังสหรัฐ แลกกับการได้รับความคุ้มครองทางทหาร และความมั่นคง แต่เมื่อพี่ใหญ่เริ่มแสดงอาการ ทิ้งเพื่อน หรือมองเพื่อนเป็นภาระ ประเทศเหล่านี้ก็เริ่มตระหนักได้ว่า ตนเองไม่อาจฝากชีวิตไว้กับร่มเงาของพญาอินทรีได้อีกต่อไป เราจึงเริ่มเห็นภาพที่ญี่ปุ่นและเยอรมนี เริ่มหันมาสะสมอาวุธและสร้างกองทัพของตัวเองอย่างจริงจังขึ้น ซึ่งนี่คือสัญญาณที่บอกว่า โลกกำลังเข้าสู่โหมด ตัวใครตัวมัน อย่างแท้จริง ลองนึกภาพโลกที่ไม่มีตำรวจโลกดูสิครับ มันอาจฟังดูดีที่มีอิสระ แต่ในความเป็นจริง มันคือโลกที่ใครมีปืนใหญ่กว่า คนนั้นก็เป็นฝ่ายถูก กลุ่มก้อนอำนาจใหม่อย่าง BRICS ที่นำโดยจีนและรัสเซียกำลังพยายามสร้างระบบการเงินและระบบการค้าใหม่มาท้าทายดอลลาร์สหรัฐ นี่คือจุดเปลี่ยนที่อันตรายที่สุด เพราะประวัติศาสตร์บอกเราเสมอว่า ช่วงเวลาแห่งการผลัดเปลี่ยนขั้วอำนาจจากเบอร์หนึ่งไปสู่เบอร์สองมักจะไม่จบลงด้วยการจับมือ แต่มักจะจบลงด้วยความขัดแย้ง สงครามตัวแทน หรือวิกฤตการณ์ที่ลุกลามใหญ่โต และเราทุกคน ก็คือเบี้ยตัวเล็กๆ ที่ยืนอยู่กลางกระดานหมากรุกที่กำลังลุกเป็นไฟนี้ครับ หันกลับมามองที่บ้านเราบ้างครับ ท่ามกลางพายุลูกใหญ่นี้ ประเทศไทย และเพื่อนบ้านในอาเซียน ยืนอยู่ตรงไหน เราเปรียบเสมือนหญ้าแพรก ที่เคยชินกับการอยู่ท่ามกลางการงัดข้อของช้างสาร แต่สถานการณ์ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะช้างเชือกหนึ่งกำลังจะเดินหนี และทิ้งให้เราต้องเผชิญหน้ากับช้างอีก เชือกหนึ่งเพียงลำพัง ในแง่หนึ่ง บางคนอาจจะแอบดีใจว่า ถ้าสหรัฐถอยออกไป เราอาจจะโดนกดดันเรื่องสิทธิมนุษยชนน้อยลง หรือโดนต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในน้อยลง แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกแทรกแซง คือการไร้ตัวตน และไร้อำนาจต่อรอง การหายไปของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะทำให้ดุลอำนาจที่เคยคานกันไว้ พังทลายลงทันที ลองมองดูแม่น้ำโขงสิครับ หรือมองดูสินค้าที่ทะลักเข้ามาตามชายแดน อิทธิพลของจีนจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่มีอะไรกั้น และเมื่อถึงเวลานั้น เราอาจจะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือของมหาอำนาจใหม่ ที่ไม่มีใครมาช่วยคานอำนาจให้เราอีกต่อไป คำถามที่ท้าทายที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้คือ นโยบาย ไผ่ลู่ลม ที่เราภูมิใจนักหนา ว่าสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ ยังจะใช้ได้ผลอยู่ไหมในโลกยุคใหม่ เพราะถ้าลมมันแรงเกินไป จนกลายเป็นพายุ ไผ่ที่ว่าเหนียวก็อาจจะหักโค่นได้ครับ เรากำลังเดินเข้าสู่ยุคที่การ ไม่เลือกข้างทำได้ยากขึ้นทุกที เราจะรักษาความเป็นกลางได้อย่างไร ในวันที่มหาอำนาจเริ่มบีบให้เราต้องเลือก เราจะปกป้องผู้ส่งออกไทยอย่างไร เมื่อกฎกติกาการค้าโลกถูกฉีกทิ้งแล้วใช้กฎหมู่แทน นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งทะเลาะกันเองด้วยเรื่องเล็กน้อยภายในชาติ แต่นี่คือเวลาที่คนไทยต้องตื่นตัว และจับตามองเกมระดับโลกนี้อย่างใกล้ชิด เพราะทุกการขยับตัวของยักษ์ใหญ่ มันไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศ แต่มันสะเทือนถึงหม้อข้าวหม้อแกง และอนาคตของลูกหลานเราทุกคนอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ บทเรียนราคาแพงที่สุดที่เราได้จากเหตุการณ์นี้คือ โลกอุดมคติที่ทุกประเทศจับมือกันเดินไปข้างหน้า อาจจะไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ ผลประโยชน์ อยู่เหนือ หลักการ และความไม่แน่นอน คือความแน่นอนเดียวที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ ในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะได้เห็นสงครามเย็นรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธนิวเคลียร์ แต่สู้กันด้วยการกีดกันทางการค้า และการแย่งชิงภาระควก ซึ่งประเทศไทยเองก็ต้องเตรียมรับแรงกระแทกนี้ให้ดีที่สุด ผมอยากชวนเพื่อนๆ ทุกคนมาร่วมวิเคราะห์ และแสดงความคิดเห็นกันต่อในคอมเมนต์ครับ คำถามแรก คุณคิดว่าสหรัฐตัดสินใจ ถูก หรือผิด ที่เลือกทิ้งภาระโลก เพื่อกลับไปดูแลปากท้องของคนในชาติตัวเอง และคำถามที่สอง ถ้าให้เลือกระหว่าง โลกเก่าที่มีสหรัฐคอยคุมกฎ กับโลกใหม่ที่จีนกำลังจะขึ้นมาเป็นผู้นำ คุณคิดว่าแบบไหนส่งผลดีต่อประเทศไทยมากกว่ากัน พิมพ์ความคิดเห็นของคุณมา คุยกันได้เลยครับ ไม่มีความเห็นไหนถูกหรือผิด มีแต่ความจริงที่เราต้องเรียนรู้และปรับตัวไปด้วยกัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เจาะลึก เข้มข้น และกล้าพูดความจริงแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณห่วงใยได้ตื่นรู้ไปพร้อมกัน และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ตก ขบวนรถไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง ขบวนนี้สำหรับวันนี้ ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับเรื่องราวที่จะทำให้คุณมองเห็นโลกได้กว้างและลึกกว่าเดิม สวัสดีครับ